ศูนย์ศิลปาชีพนะครับวันนี้สุรินทร์นะครับ จอที่ 7เข้ามาถึงแล้วนะครับ จอที่ 7นี่เป็นของ ดำรงภาพยนตร์นะครับ ดำรงนี่เป็นของดีบุรีรัมย์อีกหนึ่งนะครับ ระบบเสียงของดำรงนี่ก็ จะเป็น ครับผม นึกว่าดำรงไม่มาแล้ว ต้องมาป่ะ ระบบเสียงของประดิษฐ์เจริญทั้งระบบนะครับดำรงอีกหนึ่งของดีบุรีรัมย์นะครับที่มาร่วมงานวันนี้
อ้าววันนี้ครับเยอะเลย
<laughs> นี่มาเป็นจอที่ 7นะครับจอที่ 7ของดำรงภาพยนตร์ ไหนเอเป้ไปไหน
ไม่รู้ไปไหนตามมาเอง
ตามมา
กันเลยกี่
ที่มหกรรมภาพยนตร์สุรินทร์นะครับจอที่ 7เข้ามาถึงแล้วนะครับของดีบุรีรัมย์ ดำรงภาพยนตร์นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะได้สัมผัสระบบเสียงของประดิษฐ์เจริญทั้งตู้ทั้งขยายนะครับ รู้สึกว่าจะที่ 5,500 นะครับหน่วยนี้ กำลังหาที่ลงของอยู่ครับ กำลังหาที่ลงของอยู่ วันนี้ก็เหมือนที่บอกนะครับ ให้ลงข้างละ12ใบนะครับ12ใบจำกัดนะครับจำกัด ไม่ได้ลงเต็มนะครับไม่ได้ลงเต็มวันนี้ จอก็ประมาณ10เมตรนะครับวันนี้10เมตร ไม่ได้ลงเต็มพิกัดนะครับวันนี้เพราะว่าหลายจอนะครับหลายจอ10จอนะครับตามเป้า10จอ แต่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาครบหรือเปล่า ตอนนี้ก็มาจอที่7แล้วนะครับจอที่7แล้ว มัวแต่ไปทำอะไรอยู่ดำรงภาพยนตร์นี่ ติดเด็กอยู่แถวไหน
เขาตั้ง5 นาทีเสร็จแล้วแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
มืออาชีพทั้งนั้นเลย
โอเคครับ
กำลังหาที่ลง
ตามตูดมาแค่นี้
จะเอาตรงนี้เลยป่ะ
ไม่รู้ตรงไหนครับเดี๋ยวไปถาม
เดี๋ยวขยับไปทางนู้น
อาจจะต่อตรงนี้
ก็ให้เป็นระเบียบเขา ดำรงก็จะมาแค่คืนเดียวนะครับพรุ่งนี้อาจจะมีหน่วยอื่นมาสับเปลี่ยน ดำรงภาพยนตร์บุรีรัมย์นะของดีอีกหนึ่งนะครับผมถ่ายให้ดูประจำนะครับให้ชมประจำแล้วก็ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยไม่ค่อยได้เจอกัน ตอนนี้ดำรงสงสัยจะอยู่ใกล้แตงโมแน่นอนนะครับ ไม่ใช่คนเต้นแล้วเหยียบแตงโมแตกหมดนะครับ <laughs> มาอยู่ใกล้จอหนังเลยนะครับวันนี้ <laughs> ครับผม โอ้แตงโมลูกสวยๆเลย ครับผม นี่ดำรงก็ถ้าไม่ลงตรงนี้ก็จะขยับไปตรงนู้นนะครับ มีอยู่อีกเจ้าหนึ่งโพแก้วภาพยนตร์โพแก้วอาจจะลงตรงนี้ <laughs> ติดอยู่ตรงนี้ โอ้ไปเอามาจากไหนนี่
มาจากบุรีรัมย์ครับ เพิ่งมาถึงแล้วมาครับ
ไม่มีฝนนะทางนู้น
ถ้ามันช้ามันกินไม่ได้เนี่ย
ครับ
ลองครับ
เพื่อนแวะมาดูหนังก็มากินแตงโมได้นะครับมากินแตงโมได้ ตอนนี้เด็กหน่วยก็กำลังลงของอยู่นะครับ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงตรงไหนนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะลงสองเจ้านะครับ มีโพแก้วกับดำรงภาพยนตร์ ต่อจากโน้นเลย
เอาลูกพี่ยืน หายเลย
ลูกพี่หาย ไม่ใช่กลับบ้านแล้วนะ
พี่ได้เหรอ
ไม่ใช่กลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านแล้วมั้ง <laughs> อันนี้เซลเล่นนะครับ เจ้าของดำรงยังไม่มานะครับ
จะไปไหนแล้วเรา
มหกรรมภาพยนตร์สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ คนเยอะมากนะครับ ฝั่งโน้นก็เดโมเครื่องเสียงเหมือนที่บอกนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ไปถ่ายนะครับ ผมจะจับกลุ่มอยู่แต่แถวหนังอยู่แถวนี้ครับ อันนี้ทีก็ ลงตู้แล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วด้วย เดี๋ยวหนังมาก็จะทยอยถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่าหน่วยไหนที่มาบ้างนะครับ หน่วยไหนที่มา หน่วยไหนที่ยังมาไม่ถึง ปกติก็จะมา 10 นะครับ แต่ตอนนี้ มาแค่ 8 นะครับ ถ้านับดำรงกับโพแก้วก็ 8 รอดูอีก 2 หน่วยนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีที่ อำเภอสนมด้วยครับ พรุ่งนี้ก็อาจจะตามไปเก็บบรรยากาศแถวอำเภอสนมอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้ราคามือเลยราคาแตงโมเลยเนาะ มาจากไหนหน่วยนี่พี่ บุรีรัมย์
หน่วยบุรีรัมย์ของดีบุรีรัมย์อีกหนึ่ง ระบบประดิษฐ์เชิญทั้งระบบเลย
นะ
ทั้งตู้ทั้งขยาย
ตู้กระแทกข้าง
สูตรของประดิษฐ์ ระบบเสียงใช้ได้เลย สุดยอด
มีกี่